น้ำหนักขึ้นง่ายลงยากหน้าท้องเริ่มป่อง มันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารนะคะ แต่เป็นเพราะระบบฮอร์โมนล้ม เคยสังเกตไหมคะว่ากินเท่าเดิม แต่ไขมันสะสมได้ไวขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหน้าท้อง ยิ่งออกกำลังกายน้ำหนักก็ไม่ลง ยิ่งอดอาหารเราก็ยิ่งรู้สึกแย่ นี่ไม่ใช่เพราะระบบเผาผลาญพังอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศหญิงที่เกิดขึ้นตามวัย เมื่อเอสโตรเจนลดลงไขมันก็จะมาเกาะที่หน้าท้องมากขึ้น และการลดลงของเอสโตรเจนยังทำให้การใช้กลูโคสเป็นพลังงานลดลง ร่างกายดื้อต่ออินซูลินมากขึ้น ก็เลยทำให้เกิดการสะสมไขมันมากขึ้น แม้เราจะกินเท่าเดิม วันนี้หนูมี ห้า วิธีแก้ฮอร์โมนล้มทำให้ลดน้ำหนักไม่ได้ มาฟังกันค่ะ ข้อแรกทำ ไอ เอฟ แบบฉลาดไม่หักโหม อาจจะเริ่มจาก สิบสี่ สิบ หรือ สิบหก แปด ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมและลดอินซูลินนะคะ ห้ามอดแบบไม่กินอะไรเลย เพราะว่าจะยิ่งทำให้ร่างกายและฮอร์โมนของเราพังยิ่งกว่าเดิมนะคะ สอง ลดน้ำตาลแฝงและคาร์บขัดสี เท่ากับเป็นตัวกระตุ้นอินซูลิน ซึ่งจะทำให้ร่างกายสะสมไขมันได้ง่ายมาก ควรจะเปลี่ยนมาทานคาร์บเชิงซ้อน เช่น ฟักทองหรือมันแทนนะคะ สาม เสริมโปรตีนและไขมันดีทุกมื้อ เพราะจะเป็นตัวที่ช่วยลดความอยากรักษามวลกล้ามเนื้อ และเป็นวัตถุดิบสำคัญในการเสริมสร้างฮอร์โมนด้วยค่ะ สี่ นอนก่อน ห้าทุ่มและหลับลึก การนอนถือเป็นเวลาทองของการที่ระบบฮอร์โมนจะได้ซ่อมแซมนะคะ ซึ่งถ้าเรานอนหลับไม่ดี ก็จะไปสะสมเป็นไขมันหน้าท้องค่ะ ห้า ฝึกใจให้ไม่เร่งผลลัพธ์นะคะ เพราะว่าระบบฮอร์โมนก็เหมือนวงออเคสตราต้องค่อยๆปรับทีละนิด อย่าเร่งจนเกินไป เพราะฉะนั้นฝึกใจให้นิ่ง ให้เวลากับร่างกายนะคะ ก็จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาแบบยั่งยืน หลายคนที่อายุ สี่สิบ บวกขึ้นไปนะคะ แล้วก็น้ำหนักขึ้นแบบควบคุมไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้าสิบ บวกนี่ยิ่งเห็นชัดมากๆเลยนะคะ ก็ให้รู้ไว้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ความขี้เกียจของเรา แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศหญิง ที่มีผลต่อร่างกายเราทุกระบบเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ขอแค่เราเองยอมรับเข้าใจและค่อยๆปรับนะคะ นั่นคือทางออกที่ดีที่สุดค่ะ ลองเอา ห้า วิธีที่หนูได้แบ่งปันไปนะคะ ไปลองทำตามกันดูนะคะ ได้ผลลัพธ์ยังไงเนี่ยเข้ามาแชร์ในคอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ และถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากกดหัวใจกดติดตาม เก็บเป็นรายการโปรดหรือแชร์ออกไปให้กับเพื่อนเราด้วยนะคะ